เป็นตัวท็อปเป็นตัวท็อป
บอโฮส
อะไรกันยังไม่ทำใจ
พี่นัทออกยัง
เลยลาออกแล้ว อะไรอ่ะ
โอ้
4 ปีไวมาก
แล้วเขาสมัครเอ็กต้ากันทำไมไม่เรียกพวกพี่
ตะวันจูบไง
เขาเสียจูบแรกเนี่ยใช่ไหม
ตะวันจูบ
จูบแรกนะ
คือ ไอ เรายังไงดี มันกำลังจะไปได้ดี เดี๋ยวมันก็ไม่ดีอีกอ่ะ
อันนี้คือ spoil
มันกำลังจะ
ได้ไปเรียน
นะคะ
ไปได้ดี
หนังสือ
อะไรนะครับ
ได้เข้ามหาลัยเนาะ
ผมนะครับผมได้ตังค์กันไม่เรียนหรอก เรียนไปเสียเวลา
เพื่อนเขาเรียนกันหมดอ่ะ
ได้ตังค์ขนาดนั้นไม่เอาไม่เรียนหรอก
รวยของเอ๊ะยังไม่รวยเลย
เขาบอกว่าลาออกเรียน
แต่ว่าเดี๋ยวมีไปลงไปเรียนไปสมัครเรียน
ได้เรียนไหมอ่ะสงสารนะไม่ได้เรียนหรอก
นะครับ ไม่เรียน
แต่จะหลงผู้หญิงอ่ะ
เออใช่ ทำอะไรก็เพื่อ
แต่ตอนแบบว่าหมุนรอบเขาตลอด
นั่งยังถูกกันด้วยเหรอ
แต่ตอนมาข้างรักแอร์ฝันน่ารักอ่ะแสดงน่ารัก
แล้วสรุปชอบไหมตอนนี้
ชอบแต่ก็ดูไปเครียดไปแบบว่า
ไม่เอาอ่ะโกรธ
เครียด
อึดอัดอ่ะ
สงสาร
แต่นะแต่แสดงดีทุกคน
หลังจากเนี้ย คือโอเคเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะไม่ดีใช่ไหมเอาคร่าวๆแล้วกันนะไม่รู้ spoil มากเกินไปคร่าวๆแล้วพอสักพักนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่นัทมีเลียจะเข้ามา
เออ
ตัวท็อปเลยผมบอกเลย
ไว้
เกี่ยวพันกับเราเหรอ
เปลี่ยนใจจากตะวัน
แล้วมานะเป็นพระเอกไหมอยากรู้
ตัวท็อปเลยผมยังไม่รู้เลย
เกี่ยวพันกับมานะแน่นอน
พี่นัทมีเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตอนนี้มันเริ่มดีใช่ไหมเริ่มดีก็แบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วจะไม่ดีแล้วเดี๋ยวพี่นัทมีเลียก็จะเข้ามา เอาแค่นี้พอแล้วกันทำลาย
แล้วไปดูตอนนี้เลย
แต่ว่า ไม่มีดี
ตะวันจะรักมานะกี่โมง
ตอนนี้20
ยังเดี๋ยวเราดูแล้วตอนดู แปลกๆแน่นอน
แปลกแน่นอน